กราบ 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 ยามหังสัมมาสัมพุทธังภะคะวันตังสรณังคตา พระผู้มีพระภาคพระองค์ตรัสรู้ดีแล้วเองโดยชอบพระองค์ใด ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์จริง อิมินาสการเรนะตังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาพระธรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ด้วยเครื่องสักการะอันนี้ ยามหังสวากขาตังภะคะวตาธัมมังสรณังคตาพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วเราใด ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิมินาสการเรนะตัง ธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาพระธรรมเหล่านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ยามหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคตาพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีแล้วหมู่ใด ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคจริง อิมินาสการเรนะตัง สังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิมายังพันเตติสรเนนะสหะ อาตังกัสมนาคตังพุทธปัญญตังอุโบสถังยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหะ อาตังกัสมนาคตัง พุทธปัญญตังอุโบสถังยาจามะตติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหะ อาตังกัสมนาคตังพุทธปั ยตังอุโบสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานัง เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานัง เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนะมาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานัง เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะจทีตวาทิตวิสุกทัสนามาลาคันทวิเลปนะธารณมันตนะวิภูตถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาตยนะมหาตยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
อิมังอาตังกัสมนาคตัง
พุทธปัญญตังอุโบสถัง
พุทธปัญญตังอุโบสถัง
อิมันจรติงอิมันจทิวสัง
อิมันจรัตติงอิมันจทิวสัง
สมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะอภิรัติตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งอุโบสถศีล
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งอุโบสถศีล
อันประกอบด้วยองค์ทั้งแปดประการ
อันประกอบไปด้วยองค์ทั้งแปดประการ
ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้
ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้
เพื่อจะรักษาไปให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี
เพื่อจะรักษาไปให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี
สิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้
ซึ่งวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้
ขอกุศลอันนี้
ขอกุศลอันนี้
จงเป็นอุปนิสัย
จงเป็นอุปนิสัย
อบรมให้แจ้งแก่พระปรินิพพาน
อบรมให้แจ้งแก่พระนิพพาน
ทั้งที่ได้สมาทานมาด้วยประการฉนี้
ดังที่ได้สมาทานมาด้วยประการฉนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอุโบสถสีลวเสนะสาธุกังอคันดังกตวาอปมาเทนะลักขิตภานิ
อามะปันเต
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาน
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ปันนรสียาจะปะทัง มี ตาลาพุเท ปัญญาตาสัทธมวาสนาสิเม อัตตมิโก ยังชานิสัมปตาปิรัติตา เต นายังปฏิสาธัมมังโสตุอิทัสสมาคตา สาธุไอโยภิกขุสังโฆ กโรตุธัมมเทศนัง อายัญจะปฏิสาธัมมาติอัตวาสุนาตุสันติ
สุภมัสดุพระพุทธศาสนยุการ จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระพรรษา เป็นปัจจุบันสมัยสุรทินที่ สามสิบ พฤศจิกายน ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนอ้าย จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีระยะอันจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสวนันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อฉลองศรัทธา ปสาทะ แก่บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้มาประชุมพร้อมกันณพระอุโบสถแห่งนี้ วันนี้อาตมาภาพจะได้ยกเอาพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องการฟังธรรม อันมีประโยชน์ต่อการประพฤติปฏิบัติของญาติโยมสาธุชน ในการที่จะนำเอาไปใช้ดำเนินชีวิตในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท เป็นอุบาสกอุบาสิกา อาคำว่าอุบาสกอุบาสิกาเป็นภาษาบาลีนะแปลว่าคนผู้เข้าไปนั่งใกล้ การเข้าไปนั่งใกล้นี้ไม่ได้หมายความว่าการเข้าไปนั่งใกล้พระ หรือใกล้วัด แต่ใกล้ต่อธรรมะนะใกล้ต่อพระรัตนตรัย นั่นก็คือใกล้ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยเนื้อแท้ก็คือธรรมะ ฉะนั้นที่เรามานั่งใกล้เป็นอุบาสกเป็นผู้นั่งใกล้เป็นอุบาสิกาเป็นผู้นั่งใกล้ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นผู้นั่งใกล้ธรรมะ ฉะนั้นวันนี้ ญาติโยมสาธุชนก็ได้เสียสละเวลา ตั้งแต่เช้าก็มาทำบุญนะรักษาศีลให้ทาน แล้วก็บางท่านบางคนก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมต่อแล้วก็ต่อจากการฟังเทศน์ฟังธรรมก็อาจจะมีการสวดมนต์ เจริญพุทธมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเจริญภาวนาต่อไป อันนี้ถือว่าเป็นลำดับขั้นตอนพิธีการที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็ทำกันมาโดยประจำอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นประโยชน์ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราก็ทำกันแบบนี้เพื่อที่จะได้ขัดเกลาจิตใจของเราให้เป็นผู้ที่มีความสะอาดสว่างและสงบ คำว่าสะอาดและสว่างสงบนั้นเป็นภาษาบ้านภาษาชาวบ้าน แต่ถ้าเป็นภาษาพระก็คือธรรมะนั่นเองนะความสะอาดความสว่างความสงบ สะอาดก็คือศีลนะสว่างก็คือเรื่องของจิตใจเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญา ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนทุกท่านที่มาที่นี่ก็หวังว่า มาแล้วจะได้พบกับความสะอาด สะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจ สงบกายสงบวาจาแล้วก็สงบใจ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ของการมาวัด ฉะนั้นถ้าใครมาแล้วพบกับสิ่งเหล่านี้พบกับความสะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจ ก็แสดงว่า บุคคลคนนั้นได้มาเข้าวัดใกล้วัดใกล้พระ ดังที่เป็น คำที่เรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาแปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้ ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจะขอยกพระธรรมเทศนาสักหัวข้อหนึ่งซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับญาติโยมผู้เข้ามาเข้านั่งใกล้พระรัตนตรัย ซึ่งก็เป็นเรื่องของ ความประพฤตินะความชอบของแต่ละท่านแต่ละคนในศาสนานี้พระพุทธเจ้า วางบุคคลไว้จำแนกแตกต่างกันไปตามกรรม กรรมจำแนกสัตว์ให้แตกต่างกัน บุญบารมีของเราแต่ละคนสร้างมาไม่เหมือนกันบางคนบางท่านอาจจะมีบุญเยอะนะบางท่านบางคนอาจจะมีบุญน้อยนะ สร้างไม่เท่ากัน แล้วก็ความชอบนะภาษาพระก็เรียกว่าจริตของคนก็ต่างกันนะในภาษาธรรมะเนี่ยเขาเรียกว่ามีความประพฤติต่างกันอันจำแนกมาจาก ผลของกรรมนั่นเองนะฉะนั้นจริตในทางศาสนาเนี่ยท่านแบ่งออกเป็นหกจริตด้วยกันญาติโยมก็ลองฟังดูว่าเราเป็นคนจริตไหนการเรียนรู้จริตเนี่ยมันมีประโยชน์ในการที่จะนำเอาไป ต่อยอดก็คือนะเป็นการที่จะเราจะได้รู้ว่าพระกรรมฐานที่เราจะนำเอาไปปฏิบัตินั้นนะคือพระกรรมฐานข้อใด นะถ้าเรารู้จริตตัวเองนะเราก็จะทราบว่าอ๋อเรามาวัดเนี่ยเราจริตแบบนี้เราเหมาะกับการปฏิบัติธรรมในแนวนี้นะแต่ถ้าเรา มีจริตแบบนี้เราก็เหมาะกับกรรมฐานแนวนี้นะคนละแนวกันญาติโยมก็ลองฟังดูว่าทั้งหกจริตนั้นมีอะไรบ้าง จริต นะที่หนึ่งก็คือราคะจริต คนที่มีราคะจริตเนี่ยนะเคยบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังแล้วว่าราคะภาษาบ้านนะค่อนข้างที่จะมีทัศนคติในแง่ลบ คำว่าราคะเนี่ยนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ โดยลักษณะของคนที่มีราคะจริตเนี่ย จะเป็นคนที่เรียบร้อยนุ่มนวล ไม่รีบร้อนนะคนที่เรียบร้อยนุ่มนวลไม่รีบร้อนเนี่ยเป็นคนราคะจริตแล้วก็กิจการงานต่างๆของคนราคะจริตเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสะอาดสวยงามเป็นระเบียบนะฉะนั้นใครที่ชอบความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเนี่ยเรามีแนวโน้มเป็นคนราคะจริตนะแล้วก็อาหารก็จะชอบแบบพวกหวานหวานมันๆแล้วก็มีสีสันงดงาม คนราคะจริตเนี่ยถ้าไปซื้อของเนี่ยถ้าสีสันไม่งดงามแพ็กเกจไม่ดีเนี่ยเขาไม่ซื้อ หรือดูไม่สะอาดเนี่ยเขาไม่ซื้อคนราคะจริตนะ แล้วทัศนมุมมองต่อโลกต่อบุคคลก็คือคนคนนี้จะชอบความสวยงาม ชอบความไพเราะตลกขบขันนะส่วน เรื่องของทิฏฐินะก็จะเป็นคนเจ้าเล่ห์โอ้อวดถือตัวแง่งอนพิถีพิถัน เป็นคนที่ชอบหยอนะ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าคนราคะจริตนะคนเรียบร้อยนุ่มนวลชอบการงานสะอาดเรียบร้อยสวยงามอของใช้ของที่บริโภคก็ชอบอะไรที่มันดูเรียบร้อย สะอาดอย่างเงี้ยถ้าใครมีลักษณะแบบนี้เป็นคนหนักไปทางราคะจริต กรรมฐานที่เหมาะกับคนที่มีราคะจริตเนี่ยนะหรือหนักไปทางราคะจริตเนี่ยคืออสุภกรรมฐานนี่คือการต่อยอดนะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราชอบสวยชอบงามชอบแต่งตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยชอบความสะอาดเรามีแนวโน้มการจัดบ้านจัดเรือนเนี่ยก็เหมือนกันถ้าอาตมาไปบ้านไหนถ้าเห็นว่าบ้านนั้นเรียบร้อยตั้งแต่บันไดบ้านยัน ห้องพระที่ไปเจริญพุทธมนต์เนี่ยก็แสดงว่าบ้านนี้หนักไปทางราคะจริตชอบความเป็นระเบียบ นะฉะนั้นเวลาจะแนะนำกรรมฐานโยมโยมถ้าโยมอยากปฏิบัติทำให้ได้ผลโยมต้องเอากรรมฐานพวกอสุภกรรมฐานไปกำหนดนะหรือกำหนดเรื่องกายคตาสติก็ได้นะก็คือพิจารณาร่างกายนะเป็นของไม่สะอาดเป็นของปฏิกูลนี้ก็ได้เป็นกรรมฐานที่เหมาะกับคนราคะจริตนะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือคนโทสะจริตประเภทที่สองโทสะจริตนี้โยมก็ลองฟังดูว่ามันเข้ากับตัวเราหรือเปล่าถ้าเข้ากับตัวเราก็เราก็หาพระกรรมฐานที่เหมาะนะในการมาปฏิบัติธรรมของญาติโยมนะโทสะจริตนี้จะเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรรีบร้อนพรุนผันนะแล้วก็หยาบกระด้างนะคนโทสะจริตนะ กิจการการงานก็เป็นคนที่ทำงานเร็วนะแต่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยนะ อาหารก็ชอบพวกรสเค็มรสเปรี้ยวรสจัดเนี่ยนะคนโทสะจริตนะ ส่วนทัศนะมุมมองก็ชอบความรุนแรง อย่างเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ถ้ามีมวยตู้นี่ชอบนั่งอยู่หน้าจอทีวีดูมวยตู้นะคนโทสะจริตนะ มักโกรธผูกโกรธลบหลู่คุณท่านตีเสมอท่านแล้วก็มักที่จะมีความริษยาในใจ คนโทสะจริตกรรมฐานที่เหมาะกับโทสะจริต คนที่มีโทสะจริตในจิตใจของเขาจะฟุ้งซ่าน จะรุ่มร้อนนะกรรมฐานที่ดับความร้อนก็คือพวก พรหมวิหารสี่ อย่างหลวงพ่อวิริยังเนี่ยก่อนจะเดินจงกรมท่านก็ให้แผ่ ว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเขาเรียกว่าพรหมวิหารธรรมนะก็นำเอาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามาบริกรรมนะก็จะทำให้ใจสงบหรือมิฉะนั้นก็อาจจะเพ่งกสิณก็ได้นะ ทำจิตจดจ่ออยู่ณ กสิณใดกสิณหนึ่งนะจะเป็นเรื่องสีแดงสีเขียวอะไรก็แล้วแต่นะที่เราเพ่งกสิณณจุดใดจุดหนึ่งให้จิตสงบ จิตของเราก็จะนิ่งเพราะว่าคนโทสะจริตนั้นเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่เรียกว่าจิตใจ รุ่มร้อนก็ต้องทำให้ใจเย็นให้ได้โดยกำหนดจิตของเรายังจุดใดจุดหนึ่งนะอันนี้คือคนโทสะจริต แล้วอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือโมหะจริตนะ ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของคนที่ชอบนะโมหะจริตนี้จะสังเกตได้อย่างไรนะลักษณะภายนอกก็คือเป็นคนเสื่องเสื่องซึมซึมเม่อเม่อลอยลอยนะการงานก็หยาบกระด้างไม่ถี่ถ้วนแล้วก็ชอบทำงานค้างค้างอากูลนะใครที่ชอบทำงานค้างไว้เนี่ยนะทานข้าวเช้าแล้วเป็นสองวันมาล้างเนี่ยนะ งานค้างค้างอากูลนะเขาเรียกว่าคนโมหะจริตนะส่วนอาหารนั้นไม่เลือกนะกินได้ทุกอย่างนะแล้วก็กินมุมมามนะถ้าเรากินมุมมามก็แสดงว่าเราเข้าข่ายว่าเป็นคนโมหะจริตแล้วทัศนะมุมมองก็ใครดีก็ดีด้วยนะใครว่าไม่ดีก็ไม่ดีด้วยส่วนตัวไม่มีความคิดอะไรนะคนโมหะจริตนี่นะนะก็คือว่าตามเพื่อนเพื่อนว่าดีก็ดีเพื่อนว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะ เป็นคนที่ชอบง่วงเหาหานอนนะไม่เป็นเรื่องเป็นราวช่างสงสัย นะ เข้าใจอะไรยากนะคนโมหะจริตนะ ฉะนั้นกรรมฐานที่เหมาะกับคนที่เป็นโมหะจริตเนี่ยถ้าเรามีลักษณะแบบนี้กรรมฐานที่เหมาะก็คือ ให้กำหนดลมหายใจนะภาษาพระเขาเรียกว่าอานาปานสตินะลมสั้นรู้ลมยาวออกรู้นี่นะ ลมหยาบรู้ลมละเอียดรู้เนี่ยก็เรียกว่ากำหนดลมหายใจ อย่างเงี้ยอยู่กับลมหายใจอย่างเงี้ยจะเหมาะกับคนที่เป็นคนประเภทโมหะจริตนะ ส่วนประเภทที่สี่ นะที่ จะได้มานำกล่าวให้ญาติโยมได้ฟังกันเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์สำหรับการพิจารณาตัวเองในการมาเข้าใกล้วัดเข้าใกล้ธรรมเนี่ยนะว่าเราเป็นคนลักษณะแบบไหนจริตใดนะ อีกประเภทหนึ่งก็คือคนวิตกจริตนะวิตกจริตนี้ก็ลักษณะก็จะคล้ายกับโมหะจริตนะเชื่องช้าเสื่องซึมอะไรแบบนี้นะนะส่วนการงานก็เป็นไง เป็นคนที่ ทำงานไม่เก่งนะดีแต่พูดสังเกตดูนะทำงานไม่ค่อยทำนะแต่ว่าพูดเก่งนะเขาเรียกว่าคนวิตกจริตนะ ส่วนโภชนะอาหารก็ไม่แน่นอนนะอะไรก็ได้นะความเห็นก็เหมือนกัน ไม่มีความเห็นเป็นส่วนตัวเพื่อนว่าดีก็ดีด้วยเพื่อนว่าไม่ดีก็ไม่ดีด้วย ส่วนตัวก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอยู่ที่เพื่อนนะคนวิตกจริตเนี่ยก็คือคนที่ขาดความมั่นใจตัวเองนะสังเกตง่ายๆคนวิตกจริตนะไปไหนก็เพื่อนพาไปหรือไปกับเพื่อนนะถ้าไปด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าที่จะไปนี่ก็เรียกว่าลักษณะของคนวิตกจริตนะเป็นคนฟุ้งซ่านโลเล ชอบคลุกคลีหมู่คณะนะเพราะว่าตัวเองขาดความมั่นใจฉะนั้นกรรมฐานที่เหมาะกับคนวิตกจริตนั่นก็คืออานาปานสติเหมือนกันกับคนโมหจริตนะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเป็นคนวิตกจริตให้ดูลมหายใจตัวเองนะ แล้วอีกประเภทหนึ่งนะนั่นก็คือศรัทธาจริต อันนี้ก็จะเป็นกันมากโดยเฉพาะคนไทยนะศรัทธาจริตเนี่ยนะลักษณะภายนอกจะเป็นคนช่ำช้อยละมุนละไมแล้วก็ดูเรียบร้อย แล้วก็เป็นระเบียบนะลักษณะภายนอกนะนะอาหารก็ชอบพวกหวานหวานมันมันเนี่ยชอบนะส่วน ทัศนะ นะทัศนะความคิดความเห็นก็คือชอบอะไรที่เป็นความสวยความงามนะศรัทธาจริตนะนะแล้วก็มีจิตใจเบิกบานอยู่ในบุญนะนะ ฉะนั้นคนศรัทธาจริตเนี่ยถ้าได้กัลยาณมิตรที่ดีจะไปในทางที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ไม่ดีนะเป็นปาปมิตรคนประเภทนี้ก็จะหลงทางเหมือนกันเพราะว่าเชื่อง่าย ศรัทธาเป็นตัวนำมาเชื่อง่าย เวลาเพื่อนไปชวนไปไหว้อันโน้นอันนี้ก็จะไปแหละฉะนั้น คนศรัทธาจริตให้กำหนดพระกรรมฐานก็คือให้ระลึกนึกถึงอนุสติหกนั่นก็คือระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้อยู่ในกรอบของพระรัตนตรัยให้นึกถึงศีลให้นึกถึงจาคะหรือคุณธรรมนำไปสู่ความเป็นเทพนะถึงจะเหมาะกับคนที่ มีศรัทธาจริตเป็นตัวนำฉะนั้นใครที่มีศรัทธาจริตนะเชื่อง่ายศรัทธาง่ายเนี่ย ให้นึกถึงพระไว้มากๆมิฉะนั้นเราจะหลงทางนะถ้าเกิดว่าเราไปเชื่ออย่างอื่นที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็จะไปหลงทางเลยนะ จริตหนึ่งนั่นก็คือพุทธิจริตนะ พุทธิจริตอันนี้เป็นจริตสุดท้ายนะ พุทธิจริตลักษณะภายนอก จะเป็นคนว่องไวเรียบร้อยการงานก็เรียบร้อยเป็นระเบียบนะนะแล้วก็อาหารก็ชอบพวก พวกกลมกล่อมอาหารกลมกล่อมทัศนะมุมมองก็จะเป็นคนที่นะค่อนข้างที่จะพินิจพิจารณาเวลาได้ยินได้ฟังอะไรก็จะชอบวิเคราะห์วิจารณ์นะคนพุทธิจริตเนี่ยนะนะแล้วก็จะเป็นคนที่ว่าง่ายไม่ดื้อนะนะลักษณะภายนอกนะฉะนั้นคนที่มีพุทธิจริตเนี่ยนะเป็นคนที่มีปัญญาฉะนั้นกรรมฐานที่เหมาะคนที่มีความคิดวิเคราะห์มากๆเนี่ย ก็ควรที่จะให้กรรมฐานที่เหมาะกับเขานั่นก็คือให้พิจารณามรณานุสติให้ระลึกนึกถึงสังขารร่างกายว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเหมาะกับคนที่มีความรู้ที่ชอบวิเคราะห์วิจารณ์นะนะฉะนั้นจริตทั้งหกนี้คือราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตนะวิตกจริตศรัทธาจริตและพุทธิจริตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาตัวเองว่าเราเข้าข่ายจริตไหนเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะได้นำเอาพระกรรมฐานนำใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองนะเพราะว่ามิฉะนั้นเวลาเราไปปฏิบัติธรรมตามสำนักต่างๆเนี่ยเราก็มักที่จะบอกว่าสำนักนั้นดีสำนักนี้ไม่ดีอ่า สำนักนั้นดี อาจจะดีเฉพาะเรา สำนักนั้นไม่ดีอาจจะไม่ดีเฉพาะเราอาจจะดีสำหรับคนอื่นก็ได้เพราะมันตรงจริตของคนอื่นฉะนั้นการตัดสินว่าเราไปปฏิบัติสายหลวงพ่อวิริยังแล้วแหมดีเหลือเกิน แต่ว่า มีหลายคนไปปฏิบัติที่สำนักเดียวกันแหมไม่ได้เรื่องเลยก็มีเพราะว่ามันไม่ตรงกับจริตของเรา เราไปปฏิบัติยุบหนอพองหนอโอ้ยดีเหลือเกิน แต่อีกคนนึงมาปฏิบัติไม่เห็นได้ดีเลย ก็มีแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าจริตของคนเราไม่ตรงกันฉะนั้นก็ เวลาเราฟังธรรมะแล้วก็ควรที่จะเลือกพระกรรมฐานให้เหมาะกับจริตของเราวันนี้อาตมาภาพก็ได้นำเอาจริตหกมาว่าให้ญาติโยมได้ฟังเพื่อที่จะได้นำเอาไปพินิจพิจารณา ดูแล้วก็คงจะพอสมควรแก่เวลาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุสาธุสาธุ อาหังพุทธังสังฆังสังฆังสังฆัง อุปาทิตังภันเต ปะโก
เข้าวัดฟังธรรมไหว้พระเช้าค่ำทำความดี ภาวนาหาความสุขี
ต่อไปรับพรนะ
สร้างบารมีไม่ให้หม่นหมอง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง
ทำใจเป็นกลา
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ง ปล่อยวางในสิ่งยึดครอง
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปเรนตุสังกปา
แจ่มใสในธรรมเรื่องรอง เมื่อแสงสีทองได้ส่องใจ
จันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโส
ฝึกภาวนาหาความสุขเย็น
ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัส
กันเถิดนะ นี้โลกสับสน
สตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะภิวา
มายา กิเลสตัณหาพาให้วุ่นวาย
ธนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ
ชีวิตเกิดมา
อายุวันโนสุขังพระลัง
ไม่ช้าก็แก่เจ็บตาย รีบหาความสุขทางใจ ฝึกกันเอาไว้จะได้ปล่อยวาง ทุกลมหายใจ เข้าออกบอกใจให้รู้